คุณกำลังหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหม ต้องนี่เลย OverTopup ฮะ ร้านเติมเกมคุณภาพที่มีเกมต่างๆให้เติมเยอะแยะมากมาย แอดมินบริการรวดเร็วฉับไวสำหรับแฟนๆ EAFC ก็มีบริการเติม FC Point ในราคาสุดคุ้ม หากสนใจลิงก์อยู่ที่ด้านล่างเลยครับผม เกม FC 24 ที่ทุกคนจะได้เห็นต่อจากนี้ ผมอัดมาจากจอ MSI MAG 345CQR จอคุณภาพสูงที่มาด้วยจอโค้ง ultrawide 34 นิ้ว VA Refresh Rate 180 Hz 1 millisecond ตอบสนองการเล่นเกมอย่างรวดเร็ว และด้วยความเป็นจอ ultrawide ทุกคนจะเห็นสนามบอลกว้างขึ้นและยาวขึ้น มากับความโค้งระดับ 1000R ที่โอบล้อมสายตาได้ดี แม้จะเป็นจอยาว ultrawide ก็ยังนั่งดูได้แบบสบายตา และด้วยเทคโนโลยี Wide Color Gamut ให้สีสันที่สมจริง ทุกการเล่นของทุกคนจะทำให้เราอินไปกับตัวเกม หากสนใจสินค้าจาก MSI รายละเอียดอยู่ที่ด้านล่างเลยนะครับผม โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมมา SacrificeGamer เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับและคุณกำลังอยู่กับเกม FC 24 กลับมาอยู่กับตำนานลิเวอร์พูล part ที่ 4 แล้วนะครับผมและก่อนที่จะไปรับชมไม่ลืมฮะช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับ part นี้ก็ขอ 100 ไลค์เช่นเคยนะครับและขอคนหนึ่ง Subscribe ครับพาช่องผมไปถึง 30,000 Subscribe ด้วยนะครับผมใครยังไม่กดก็รบกวนครับกดให้ผมด้วยนะครับมาครับคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้นี่ผมมีธุระนะผมจะขอเล่นกันสัก2เกมนะครับคุณผู้ชมและเกมนี้ฮะอัดหลังจากวันที่แมนยูชนะแมนซิตี้ในนัดชิง FA ครับนะครับผมใครๆที่ดูเกมนี้นี่ก็ลองคอมเมนต์กันไปที่ด้านล่างนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างรู้สึกกันยังไงบ้างครับผมยังรู้สึกแบบว่าเฮ้ยแม่งเกิดอะไรขึ้นวะอยู่ๆแบบ 2-0 ได้ยังไงวะแมนยูนำเนี่ยนะโอ้ผมนั่งดูแม่งผมยังงงเลยเนี่ยแต่แม่งเอ้ยแต่มันอย่างน้อยมันก็เอ้ยเอากับแมนซิตี้นี่หมายถึงว่าเอาจริงอะเกมนี้เนี่ยถือว่าสุดยอดนะเทนฮากก็ถือว่าทำได้ดีนะครับผมคุณผู้ชมแต่เดี๋ยวเรามาลุยกับตำนานลิเวอร์พูลกันต่อเลยนะครับผมเกมในวันนี้เดี๋ยวเราดูปฏิทินครับว่าจะต้องเจอกับทีมอะไรกันบ้างนะครับ2เกมนะครับผมเอาละครับคุณผู้ชมเกมแรกครับเราจะมาเจอกับทางด้านของแอสตันวิลล่าละกันนะครับผมแล้วก็อาจจะมาจบอีกเกมนึงเดี๋ยวค่อยดูครับผมว่าจะเป็นเกมอะไรไม่แน่อาจจะมาเจอที่ลีดยูไนเต็ดไม่ก็เกมที่เจอกับ LSK ในยูโรปาลีกก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับผมไปครับเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่านะครับผมเอาละครับคุณผู้ชมแต่ก่อนอื่นเลยฮะ10 ชั่วโมงสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราจะมาลุ้นครับว่าจะมีใครมายื่นซื้อนักเตะในทีมเราอีกหรือเปล่านะครับผม ตอนนี้นี่ทีมเราผมมองว่าโอเคแล้วนะครับผมเอาละครับทางด้านของ บาเยิร์นมิวนิกนะยื่นซื้อสตีฟแม็กมานามานมานะครับผมแต่เราไม่ขายครับนี่ฮะตัวนี้เราจะเป็นต้องใช้ครับเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมยื่นซื้อ ทางด้านของเทรนต์นะครับผมมีแลกด้วยแต่เราก็ไม่เอานะครับผมแล้วก็ทางด้านเคอร์ติสโจนก็เรียบร้อยนะครับล่มไปแล้วนะครับผมเอาละครับคุณผู้ชมก็ปิดตลาดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูครับว่าทีมเรามีใครเข้าใครออกกันนะครับผมเอาละครับผมมาสรุปนะครับผมทีมของเราครับไลอันกอนเบิร์ดครับย้ายไปบาร์เซโลนาด้วยค่าตัว50 ล้านนะครับผมลุยดิอาร์ตย้ายไปเรอัลมาดริดด้วยค่าตัว65 ล้านนะครับผมและเราก็ซื้อเซอร์เคนนี่ดาวกริดนะครับผมมาด้วยราคา175 ล้านนะครับแล้วก็ซื้อมาเชลาโนมาจากบาร์เซโลนานะครับผมด้วยค่าตัว160 ล้านนะครับผมก็มีเข้า2ออก2นะครับคุณผู้ชมทีมเราก็งวดนี้ก็ออกกันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมเข้ามาก็ไม่เยอะนะครับเพราะว่าตำนานลิเวอร์พูลที่มีอยู่ในเกมนี่มีไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับผม เอาละครับคุณผู้ชมและเกมถัดไปครับผมเราจะอยู่กันในศึกพรีเมียร์ลีกจะเจอกับแอสตันวิลล่านะครับผมพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมไปครับ Pre-Match Report นะครับผมทางด้านวิลล่ามาในแผน 4-4-2 Holding นะครับผมกองหน้าฮิกกี้มาเตนจับคู่กับวัตกินครับปีกซ้ายแรมซี่ปีกขวาเป็นเดอร์บี้ครับผมกองกลางตัวรับมีเตเลมันจับคู่กับกามาร่าครับและก็กองหลังลองเล่จับคู่กับไทโรนมิงครับผมแบ็คขวาแคชแบ็คซ้ายเป็นอเล็กซ์โมเรโนและโกเป็นมาติเนสนะครับ3เกมล่าสุดชนะ2แพ้1นะครับผมและ Tactical Vision นะครับผมมาในแบบ Kick and Rush นะครับผม Key Attack ก็จะเป็น DRB นะครับ Kick and Run ก็คือโยนยาวนั่นเองนะครับผมเอาละครับคุณผู้ชมและนักเตะของเราในวันนี้นะครับผมขอใช้ชุดใหญ่จัดหนักจัดเต็มก่อนเลยแล้วกันนะครับมาดูครับว่าจะเป็นไงพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ เอาละครับคุณผู้ชม รบกวนนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับ เตรียมตัวให้พร้อมเลยครับผม เกมนี้จะได้เล่นกันที่แอนฟิลด์ด้วยครับ จอห์นบานตบมาต่อบอลมาที่ซีวิจี เจอหลาหลายมาผมบอลมาที่นั่นของตอเรนครับ ตอเรนตบมาต่อจนนี้สวยครับและอลอนโซแทงมาต่อครับบอลมาถึงทางด้านของโมฮัมเหม็ดซาร่าและซาร่าตัวนี้ลองปั่นเบาๆก็เรียบร้อยครับผมโอ้โห 1-0 จากบังโม โอ้โหสวยงามจริงครับคุณผู้ชม นี่ครับผมบอลจังหวะนี้แทงมาจากชาเบียอลอนโซและมาถึงโมซาร่าจังหวะนี้แล้วก็ปั่นเข้าไปเบาๆครับผมโอ้โหเรียบร้อย 1-0 ครับ แล้วบอลจังหวะนี้พลิกมาแล้วก็แทงมาต่อฮะจังหวะนี้บอลมาที่หน้าของปีกนี่ละกันจอนปานยิงก็ติดครับผมแล้วก็ซ้ำอีกทีลูกนี้ก็ไม่ได้ครับโอ้โห บอลมาที่แมตตี้แคช และจังหวะนี้ลีเซ่เข้าสวยครับและลีเซ่จังหวะนี้มาแล้วครับผมแล้วเปิดมาต่อบอลมาถึงต่อเลนยิงลูกนี้เลยก็โอ้โหมาติเนสเซฟได้ครับ มาให้ที่ทางด้านไทโรนมิงครับ มิงจังหวะนี้โดนหน้าของมาตัดได้สวยและบานครับผมจังหวะนี้เจอตอเลสคนหนึ่งและแทงมาต่อจังหวะนี้ตอเลสหลุดตอเลสหลุดจังหวะนี้แล้วตอเลสปุ้มเรียบร้อยครับผมโอ้โห 2-0 จากเฟอร์โดตอเรส โอ้โหสวยงามจริงครับ นี่ครับผมมาเจอจอห์นบานแทงมาแล้วตอเลสหลุดเลยครับผมและตอเลสเรื่องหลุดเดี่ยวบอกเลยฮะเขาโหดอยู่แล้วครับผมตอนพีคๆครับผมสุดยอด
What an emphatic finish that is.
และฝั่งตรงข้ามเปลี่ยนตัวแล้วผมเอาเนเกรโดครับผมเข้ามาแทนครับผมทางด้านของฮิกกี้มาตินครับ แล้วผมวันนี้เปิดมาแล้วก็เสร็จฟานไดดีครับผม และบอลมาที่สตีวีจีครับ เจอหลาเจอที่โดนยูริเตเลมันยูริเตเลมันตัวนี้มาต่อที่เนเกโดยิงลูกนี้ชิปหายครับผมโอ้โห 2-1 What the fuck ไอเชี่ยเอ๋ยเนเกโดครับผมคนนี้ก็เคยอยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสุดยอด โอ้นี่ครับเปลี่ยนตัวลงมาครับผม
See why the
ได้โอกาสยิงเลยครับผมจังหวะนี้จะกันก็กันไว้ไม่ทันแล้วจริงๆครับ
far too easily in a dangerous area.
โอ้โหยิงคมมันเนเกโด
Keep doing that.
นะครับบอลมาต่อที่ด้านของจาคอบแรมซี่ครับ จังหวะนี้จะเข้ายังไม่ได้ครับผมบอลมาที่ยูเรเตเลมันเข้าสวยฮะชาเบลโซแต่ยังไม่ดีพอครับ แล้วบอลจะได้อยู่ครับโคนาเต้ และโอ้โหได้ฟาวอีกแล้วครับผม แล้วบอลจากยูเรเตเลมันก็ผมเปิดขึ้นมาต่อแล้วชิปหายแบบนี้โอ้โหดีนะอลิซงเซฟได้ครับ และบางโมจังหวะนี้ดึงเข้ากลางก่อนแล้วก็ไปทางนี้ครับ เอาแล้วบางโมบอกกูมาแล้วครับผมจังหวะนี้ก่อนจะตบมาต่อบอลมาที่ตอเลส และตอเลสดึงมาก่อนจังหวะนี้โอ้โหและได้อยู่ว่าตอเลสมาแล้วก็ปั่นไปลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับผมโอ้โหบอลเข้าทางตอเลสครับ 3-1 ไปเลยครับตอเลสยิงคนเดียว2ลูกครับผมโอ้โหมีโอกาสลุ้นแฮตทริกแล้วครับ โอ้นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับผมดูฮะขนาดพลาดไปแล้วก็แต่ยังตัดกลับมาได้แล้วก็โอ้โหปั่นลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับคมกริบครับตอเลส สวยจัด เอาแล้วบอลมาที่เนเกโดครับ มาให้ที่ยูเลสเตเลมันเตเลมันจังหวะนี้นี่ครับผมเข้าได้สวยเอาละครับผมแล้วบอลมาต่อนนี้ตอเลส จังหวะนี้มองแล้วผมจังหวะนี้ก่อนจะแทงมาครับโอ้โหตอเลสแทงสวยครับและบางโมไปอีกแล้วบางโมจะมีโอกาสลูกที่2หรือเปล่าปั่นโอ้โหเรียบร้อยครับผม 4-1 ครับ เอาละฮะตอเลสหรือซาร่าครับผมใครจะแฮตทริกก่อนกันครับ
Well, let's see this again.
โอ้จังหวะนี้ตอเลสแทงดีมากเลยครับผมจังหวะนี้
At its very best.
แล้วก็วิ่งมาแบบนี้เลย ครับโมซาร่า
And then through on goal, he just goes for power
ก่อนที่จะปั่นซ้ายเข้าไปครับโอ้ โห
smashes it past the keeper.
แล้วเวลาเปลี่ยนตัวนะครับผมเอาทางด้านของกามาล่าออกครับผมส่งทางด้านของอาจารย์ยังเข้ามาครับ และบอลมาครับจังหวะนี้ได้เป็นอาส่วนและจอห์นบันแทงมาต่อที่เจอราร์ดครับ และเจอราร์ดมองแล้วผมว่าจะให้ใครดีครับมองที่ตอเลสมองที่ตอเลสจังหวะนี้แล้วไปแล้วผมโอ้แทงสวยมาก และตอเลสมาแล้วครับผมตอเลสมาแล้วจังหวะนี้ตอเลสยิงไปเลยโอ้โหไม่ได้ครับ แล้วจังหวะนี้เจอราร์ดเปิดมาต่อเลสมงโอ้โหชนเสา และมาต่อนนี้มาที่ยูริเตมันครับ มาถึงจังหวะนี้เปิดมาแล้วบอลมาที่เนเกโดยิงลูกนี้ก็อลิส่งเซฟได้ครับโอ้โห แล้วเราแล้วเทรนต์มองแล้วผมไม่ใจใครครับและไหลมาต่อบอลมาถึงชาบีอลอนโซครับ ชาบีต่อมาต่ออยู่นี้บอลมาที่หน้าของโมซาร่าครับและซาร่าเจ้านี้มองอยู่บอลมาต่อที่ตอเลสและตอเลสเจ้านี้ขอลองปั่นด้วยซ้ายดูแล้วกันเอามีแฉลบโอ้แต่ไม่เข้ากรอบครับเฮีย และเปิดมาต่ออีกทีจังหวะนี้ฟานได้มาแล้วเรียบร้อยครับผมโอ้โห 5-1 อาเจอเวอร์จิลฟานได กูร็อก โอ้โหสุดจัด
Well, here it is again. It's a
โอ้โหนี่ฮะบอลจังหวะนี้ครับผมเปิดมาแม่นจัดแล้วฟานไดกระโดดมาโขกโอ้โห
and then leaving the Keeper with little chance.
เชี่ยโคตรเท
It's a great goal.
่ และก็หมดเวลาครับผมลิเวอร์พูลชนะแอสตันวิลล่าด้วยสกอร์ 5-1 ครับผม โอ้โห ฟอร์มดีจัดเลย ครับผมลิเวอร์พูล
Well, it was a very assured performance, wasn't it?
ชุดนี้ครับ
I was particularly impressed with their play going forward.
สุดยอด เดือดๆ ไปครับ
Really lively, almost cutting through at will at times. The result was never much in doubt, if I'm honest.
มาดูสถิติของเกมนี้นะครับผมทางด้านของลิเวอร์พูลครองบอลอยู่ที่ 48% ครับมีโอกาสยิงทั้งหมด 14 ครั้งได้มา 5 ลูกนะครับผม tackle 42 ครั้งชนะ 16 ครั้งนะครับผมเลี้ยงบอลสำเร็จ 86% ครับยิงแม่นยำ 86% แล้วก็ส่งแม่นยำอยู่ที่ 76% นะครับผมเอาละครับคุณผู้ชมเกมเจอกับวูฟครับเดี๋ยวผมจะ sim match ไปเลยนะครับผม ลิเวอร์พูลครับผมชนะด้วยสกอร์ 3-1 ครับผมเอียนรัต1ลูกมาติบ1ลูกแล้วก็มาเน่1ลูกนะครับผมเกมยูโรป้านัดแรกเช่นกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะ sim match ไปเลยนะครับผมกรุ๊ปของเรานะครับในศึกยูโรป้าครับมี LASK นะครับผม Union ST และก็ตูลูส FC นะครับผมบอกเลยว่ากรุ๊ปของเรานี่สบายๆครับเรานี่ชิลอยู่แล้วนะครับผม ทางด้านลิเวอร์พูลชนะด้วยสกอร์ 3-1 เช่นเคยนะครับผมแม็กมานามาน2ลูกแล้วก็เอียนรัต1ลูกนะครับเอาละครับคุณผู้ชมและเกมเจอกับเวสต์แฮมอีก1เกมครับเดี๋ยวผมจะ simulate match ไปเลยนะครับผม โอ้โหก็เสมอกันไปที่ 2-2 นะครับผมแอนดรูโรเบร์ตสัน1ลูกแล้วก็แม็กมานามาน1ลูกนะครับผมโอ้โหก็ไม่เป็นไรฮะแต้มเดียวก็ยังดีครับเอาละครับคุณผู้ชมและเกมถัดไปครับผมคาราบาวครับเราจะมาเจอกับลีดยูไนเต็ดครับผมไปลุ้นครับว่าตำนานของลีดนี่จะมีใครโหดๆกันบ้างนะครับผมไปครับ Pre-Match Report นะครับผมทางด้านของลีดยูไนเต็ดครับมาในแผน 4-2-3-1Y นะครับผมกองหน้าเป็นปีโร่ครับกองกลางตัวรุกเป็นแรมซี่นะครับผมกองกลางตัวรับมีกรูจิกจับคู่กับอัมปาดูครับผมแบ็คขวาเป็นแดเนียลเจมส์แบ็คซ้ายเป็นคีเวลนะครับผมกองหลังโรดอนจับคู่กับโตตี้ครับผมแบ็คขวาสเปนแบ็คซ้ายจูเนียร์และโกเป็นบิโนลี่ครับโอ้โหเสียดายครับไม่มีตำนานเยอะเท่าไหร่ครับมีแค่คีเวลนะครับ Tactical Vision มาในแบบ standard นะครับผมค่อยๆต่อบอลกันขึ้นไปนั่นเองนะครับ Key Defense ก็จะเป็นแรมซี่ Key Attack ก็จะเป็นคีเวลกับแรมซี่เหมือนกันนะครับโอ้โหแรมซี่นี่คนเดียวรับทุกตำแหน่งเลยครับผมเคยเล่นอยู่อาร์เซนอลด้วยนะครับผมคนนี้ฮะส่วนนักเตะของเรานะครับผมแน่นอนครับตอนนี้ขอใช้ชุดใหญ่จัดหนักจัดเต็มก่อนเลยละกันนะครับพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมไปครับ
The stadium is buzzing already,
เอาละครับผมรบกวนนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด
good cause.
Subscribe ให้ผมก่อนนะครับ
Two top sides ready to go at it, and there should be something special on the pitch.
ผม ก่อนที่จะไปเริ่มชม เกมสุดท้ายในคลิปนี้นะครับผม เอาละเตรียมตัวให้พร้อมนี่ฮะโอ้โห เหนียวบอกแล้วนี่ฮะลิเวอร์พูลฮะเหนียวเหนียวทั้ง
Leeds United,
นั้นครับผม
they face Liverpool, and it's coming up live on EA TV next.
ไปฮะเตรียมตัวครับ และจูเนียร์เอาไงต่อฮะจูเนียร์จังหวะนี้เปิดมาเลยแล้วกันก็เสร็จทางด้านของรีเซ่ครับแต่บอลมาก็ทางอัมปาดูทีนี้เสร็จทางด้านของ ปีกในการจอห์นบานครับจอห์นบานแทงมาต่อฮะจังหวะนี้มาที่ตอเลสและตอเลสมีความเร็วฮะตอเลสบอกกูวิ่งได้สบายฮะกูวิ่งได้สบายฮะจังหวะนี้ก็ยิงไปเลยก็เรียบร้อยแล้ว 1-0 ตอเลสเอาอีกแล้ว โอ้โหเดือดจัดครับผม
Well, just look at this again.
นี่ ฮะตอเรสบอกอยากให้กูได้หยุดหลุดนะฮะกูหลุดเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยครับผมประตูมาสิครับผม
Like missing. That's a lovely goal.
ดิเซ่จนนี้ม้วนแล้วก็ตบมาต่อครับบอลมาถึงหน้าเจอหลาดมาที่ซาร่าและซาร่าไหลมาก่อนบอลมาที่ด้านชาบีอาลอนโซ่ลองยิงลูกนี้ดูก็โอ้โห เบียลลี่ครับผมปัดได้ครับ แล้วผมแล้วเจอหลาดเปิดมาต่อนี้ตอเลสกระโดดโขงลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับผมโอ้โห 2-0 ชิวๆแล้วก็ตอเลสอีกแล้วครับ โอ้ใครจะหยุดเขาอยู่ครับจังหวะนี้ตอเลส
Well, here you can see it again.
โอ้นี่ ครับบอลจังหวะนี้เจอหลาด
It's a superb cross, just asking for someone to go and meet it.
เปิดมาแม่นๆแล้ว ตอเลสบอก รออยู่ แล้วจังหวะนี้โอ้
It makes it a fairly simple finish in the end.
โหดูได้ยืนข้างหน้าชิวๆเลย ครับ
It's a really good goal.
โอ้โหสวยงามจริงฮะโอ้โหกระโดดสูงจัด มาถึงหน้าของแดเนียลเจมส์และแดเนียลเจมส์จังหวะนี้โดนหน้าของดีเซ่ตัดได้และบอลได้อยู่ฮะเวอร์จิลฟานไดมาที่หน้าของซีบีจี เจอหลาดมองแล้วผมจังหวะนี้เจอหลาดมองว่าจะมีใครวิ่งหรือเปล่าและตบมาต่อบอลมาที่ตอเลสเล่นเร็วครับเล่นเร็วจังหวะนี้โอ้โหโดนเตะจากด้านหลังไม่ฟาวเฉยครับ บอลมาตอนนี้บอลมาที่แดเนียลเจมส์ และมาต่อนี้ที่คีเวลแล้วปั่นมาต่อโอ้โหเรียบร้อยเลยครับโดนอีกแล้ว ไอ้เหี้ย โอ้แล้วเป็นตำนานอย่างคีเวลครับ
Brilliant defending. They're all over the place.
ดูว่า ผมแดเนียลเจมส์แทงมาแล้วคีเวลหลุดมาจังหวะนี้ดูปั่นครับ
Finish. Great composure.
หนีเมื่อลีซงสบายๆเลยครับเชี่ย โอ้ปั่นหนีมือเลยฮะ นะครับบอลมาที่ซีวีจีครับ เจอหลาดบอกขออนุญาตหลบมา หน่อยเจอหลาดบอกขออนุญาตหลบมาหน่อยฮะแล้วเจอหลาดจังหวะนี้เปิดมาเลยก็ไม่มีใครอยู่ครับโอ้โห ต่อมาแต่วันนี้บอลมาที่คีเวลครับ และคีเวลเปิดมาต่อจังหวะนี้โอ้โหได้อยู่ครับไปฮะได้เวลาส่วนครับทางด้านของลิเวอร์พูล แล้วเอาฮะจังหวะนี้แทงมาเลยครับบอลจังหวะนี้โอ้โหเจอหลาดจ่ายสวยจัดบอลมาที่ปีกนี่ละกันจอห์นบานเรียบร้อยครับผมโอ้โห 3-1 ครับ เจอหลาดไม่ของจริง
And now it's a matter of avoiding any
โอ้โห 3-1 ครับ โอ้การแทงของเจอหลาดนี่สุดยอดจริงๆครับผมลูกนี้ต้องชมเจอหลาดครับ
Well, let's not hands is so quick.
และจอห์นบาร์ก็จบได้คมครับ
He decides to go for power.
แรมซี่เจ้านี้โดนเข้าได้อยู่ครับไป และได้เวลาสวนเร็วแล้วบอลมาที่ CVG และแทงมาต่อครับบอลไม่ต่อเลสครับและตอเลสหลุดอีกแล้วตอเลสบอกเกมนี้ขอแฮตทริกได้หรือเปล่าอยากเอาบอลกลับบ้านนะแล้วก็โอ้โห บอลมาที่หน้าเทรนครับ เทรนเจ้านี้บอลที่บังโมมีช่องนะแบบนี้ไปแล้วบังโม
Action from the Premier League coming
และบังโมเจ้านี้มองนะครับแล้วก็คืนมาก่อนครับบอลมาต่อนี้ได้ครับแล้วก็แทงมาต่อนี้บอลมาที่เฟอร์นโดตอเลสยิงซ้ายลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับผมโอ้โหแฮตทริกไปเลยครับ โอ้โหโคตรเดือดตอเลส
Unstoppable today.
โอ้โหนี่ฮะดูดิครับผมมุมแบบนี้ฮะ
Where's the defenders? They're all over the place.
ก็ยังยิงกับเขาได้ฮะนี่ฮะมุมนิดเดียวก็
Good finish.
ซัดซ้ายไปครับโอ้โหเป็นไงเข้าหน้าต่างเลยครับ บอลมาที่เทนครับ จ่ายมาก่อนจากนี้บอลมาที่โมซาร่าครับและมาต่อนี้ได้อยู่ครับและดูฮะตอเลสหาช่องสวยมากครับและตอเลสมาอีกแล้วตัวนี้ยิงไปเลยเรียบร้อยครับผมโอ้โห 5-1 ครับ ตอเลสบอกคนเดียว4ลูกครับนอนๆ โอ้โหสุดยอดจริงครับตอเลส
Well, let's take another look.
นี่ครับบอลจังหวะนี้ดูครับผม
It's a really well-timed pass to play the offside line, and it makes the striker's job so easy.
หาช่องดีมากครับผมตอเลสและดู ว่าหลุดมาจังหวะนี้ก่อนที่จะ ซัดไปก็โอ้โหเรียบร้อยเลยครับผม สวยงามจัด
It's a lovely goal.
โอ้คมกริบ ใครแฟนตอเลสกดไลค์ครับ นี่ฮะแล้วก็เปลี่ยนตัวแล้วผมเอานั่นเดินเข้ามาแทนชาบีอลอนโซครับผม บอลมาที่หน้าของแดนเจมส์แดนเจมส์จังหวะนี้วิ่งทะลุขึ้นมาโอ้โหแดนเนียลเจมส์แม่งเร็วจริง และยิงเลยครับลูกนี้ก็โอ้โหอลิซงเซฟได้ครับเชียร์แดเนียลเจมส์แม่งพิวจัดอะเดี๋ยวเขามองจังหวะนี้ครับเห็นช่องอยู่ก็แทงไปก่อนแล้วกันครับแล้วพลิกมาจังหวะนี้โมซาร่า และดูฮะตอเลสหาช่องอีกแล้วครับตอเลสบอกกูหาช่องรออีกแล้วแล้ววันนี้ตบมาต่อได้ครับแล้วตอเลสตบมาต่อแล้วมีเพื่อนมาพอดีโอ้โห เบียรี่เซฟได้อีกแล้วครับ และเปลี่ยนตัวแล้วผมพักตอเลสบ้างนะครับผมเอาเส้นหน้าของเซอร์เคนนี่ดาวกิตเข้ามาครับ บอลที่ตัดได้ครับผมสวยบอลมาถึงเดอร์เขาครับ เดอร์เขามองแล้วตบมาต่อครับบอลมาจังหวะนี้สวยครับและแทงมาเลยฮะโอ้โหไปแล้วเซอร์เคนนี่ดาวกิตโอ้โหเบียรี่เซฟได้ ส่วนฝั่งผมเปลี่ยนตัวนะครับผมเอาทางด้านของอิเตียโกคาตาร่าเข้ามาแทนด้านของฮาเวียร์มัชเชราโน่ครับ แล้วบอลเจ้านี้เปิดมาครับผมได้อยู่ครับเดอร์เขาบอลมาถึงเซอร์เคนนี่ดาวกิตแล้วแทงมาต่อครับบอลเจ้านี้มาที่ด้านของปีนิลการจอห์นบานจอห์นบานมาต่อที่คิงเคนนี่ครับ แล้วครับผมแล้วเซอร์เคนนี่โอ้โหดู speed ครับ speed โคตรเร็วแล้วบอลเจ้านี้ปั่นไปเลยก็เรียบร้อยครับผมคมกริบ 6-1 ครับจากเซอร์เคนนี่ดาวกิช โอ้โหเดือดเดือดเดือด
Well, let's see this again.
นี่ครับผมบอลจังหวะนี้ครับผมจ่ายมาแล้วดูเซอร์เคนนี่วิ่งมาชิวๆเลยครับก่อนที่จะปั่นขวาไปเสาไกล
This is He really hits it with power and
และก็หมดเวลาครับผมลิเวอร์พูลชนะลีดยูไนเต็ดด้วยสกอร์6-1ครับผมเฟอร์นันโดตอเรสครับได้บอลกลับบ้านไปเลยครับผมบอกเลยสุดยอดครับผมเกมนี้
confident going into the next round.
มาดูสถิติของเกมนี้นะครับผมนะลิเวอร์พูลมีโอกาสครองบอล 47% ครับผมยิง 13 ครั้งได้มาถึง 6 ลูกนะครับแล้วก็ tackle 38 ครั้งชนะไป 8 ครั้งนะครับผมเลี้ยงบอลสำเร็จ 81% ยิงแม่นยำ 71% แล้วก็ส่งแม่นยำ 86% นะครับผมโอเคครับคุณผู้ชม part นี้เราก็เอาไว้เป็นประมาณเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมก็เป็นบ้างครับคุณผู้ชมชอบกันหรือเปล่าครับก็ชอบนะก็อย่าลืมฮะช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับคุณผู้ชมยังไงก็ฝากติดตามกันใน part ต่อไปของตำนานลิเวอร์พูลด้วยนะครับผมแล้วเจอกันนะครับ